สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากันมาตัดหญ้าให้น้องแมวเหมือนเดิมค่ะ เอฟ ซี ค่ะได้เวลาตัดแล้วค่ะ ปลูกหญ้าให้น้องแมว แบบมีความสุขค่ะ พอเพียงเลี้ยงชีพ ตัดหลายครั้งแล้วค่ะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ เอฟ ซี ดูว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งที่เท่าไหร่ ตัดไปพร้อมกันให้หมดเลยค่ะ จะได้ขึ้นพร้อมกันให้สวยๆใช้กรรไกรตัดค่ะ บ่มีตังค์ซื้อเครื่องตัดหญ้าพี่น้อง <laughs> ใช้กรรไกรตัดก็ตัดได้อยู่ค่ะ บ่กล้าเหยียบเด้ ย่านหญ้าตายค่ะ คุณพันธุ์ก็ไม่กล้าเหยียบ แต่ก็จะได้เหยียบอยู่ค่ะ เหยียบก้อนหินเหยียบอะไรแถวนี้แหละค่ะ มาเด้อพี่น้องมาตัดหญ้านำกัน บ้านเพื่อนตัดหญ้าให้งัว บ้านคุมพันนี่ ตัดหญ้าให้แมวค่ะ แมวเจ็ดตัวค่ะ รอกินหญ้าอยู่ เขาจะชอบมากเลยนะคะ หญ้านี่ค่ะ หญ้าเหมือนหญ้าอยู่ที่โรงเรียนนะคะ ตอนอยู่โรงเรียน ตอนคุมพันยังไม่เกษียณก็ปล่อยน้องแมวไปกินหญ้าที่สนาม แต่ตอนนี้ต้องมาปลูกหญ้าที่บ้านค่ะ ถ้าจะตัดไปให้กินทีละครึ่งได้ไหมคุณฤทธิ์ ถ้าตัดให้กินทีละครึ่งมันจะไม่สวยใช่ไหมเขาก็จะขึ้นไม่เท่ากันเนาะน่าจะตัดไปหมดนั่นแหละค่ะ ก็เหมือนกับคนตัดผมนะ ถ้าตัดไม่หมดก็เหมือนกับคนตัดผมไม่เสร็จอ่ะ เขาก็จะไม่สวย ตัดให้น้องแมวไปกินแล้วก็ เขาก็จะนอนเล่นด้วยค่ะ นี่ค่ะ กินด้วยนอนด้วยตามอัธยาศัย ต้องตัด โอ้อย่าตายเด้อลูก แม่ขอโทษนะคะ สวยงาม ไปตัดทางโน้นคุริศปะ คุริศขามาทางนี้ค่ะ โอ้ได้เยอะมากเลยค่ะ ต้องตัดหมดค่ะ เดี๋ยวเขาจะไม่สวย มองมานี่ก็จะ สวยงาม ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มาเป็นกำลังใจให้กับช่องคำพันธุ์ ตุลากัน ตัดหญ้าไปให้แมวด้วยค่ะพี่น้อง ก็คงจะดีใจมาก ปลูกหญ้าให้น้องแมวค่ะ ขออนุญาตด้วยค่ะพี่น้องต้องเฮ็ดแบบเสียวย่านหญ้าตาย กงโกเอา ไม่อยากจะเหยียบเขา หญ้าก็มีชีวิตจิตใจเด้อพี่น้อง เออ มันเก่งแตกเป้าบ่เนาะ ตัดให้เรียบตัดให้เตียน อีกนิดเดียวค่ะ กุมพันตัดหลายรอบแล้วค่ะ ที่จะไปให้น้องกินเนี่ยค่ะ ได้หลายรอบแล้ว แม่ขอโทษนะคะ นี่ค่ะก็จะสวยงาม ตัดพวกนี้ออกด้วย จะได้สวยๆหน้าบ้าน หน้าบ้านโคมพัน อืม